สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามของพี่คนนี้นะครับที่พี่เขาถามว่าถ้าเบ้าจับตรงที่เปิดปิดประตูเนี่ยขึ้นสนิมจะทำยังไงนะครับซึ่งผมก็ ไม่สามารถที่จะรีวิวให้ดูได้ เป็นวิดีโอนะครับเพราะว่าผมได้ หารถทั้งสองคันของผมแล้วนะครับมันไม่มีสนิมตรงเบ้าจับนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงแต่ผมก็จะมีภาพประกอบแล้วก็ จะ มี ใช้คำพูดแทนแนะนำพี่เขาให้ไปลองทำก็แล้วกันนะครับก็คือให้พี่เขาอ่ะใช้ น้ำยาขัดเคลือบโครเมียมนะครับที่ มีขายทั่วไปนะครับก็คือวีนอนหรือไม่ก็บัสโซนะครับ เอามาลองขัดดูนะครับชุบกับสำลีแล้วก็ขัดเบาๆแค่นี้ก็ออกแล้วครับแล้วก็ ถ้า มีแบบ แต่ก่อนผมใช้ผมเคยลองใช้ น้ำยาลบรอยขีดข่วนนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ อของยี่ห้อคาน่านะครับของผมหมดพอดีแต่ผมก็ สั่ง กำลังสั่งสั่งซื้ออยู่ เดี๋ยวของก็คงจะมา ใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับราคาก็ รวมส่งก็แค่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยประมาณนั้นนะครับไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ ใช้ผ้า ขัดนิดหน่อยไม่ไม่ไม่ต้องแรงมากก็ออกเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ อ่าเอาละครับทุกคนผมก็จะมาพูดเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรยืดยาวนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำเป็นอะไรให้ดูก็แค่ มาแนะนำพี่เขาเฉยๆนะครับถ้า ชอบก็ลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กิจด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้สำหรับใครไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปทำดูนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ